ราชการเหล่าทัพได้ให้คำมั่นไหมครับว่าจะไม่รัฐประหาร
ให้คำมั่นครับว่าเป็นทีมเดียวกันภายใต้ การนำของรัฐบาล
เรื่องรัฐประหารได้ให้คำมั่นไหมครับว่าจะไม่ทำ
ให้คำมั่นว่าไม่มีแน่นอนมันว่าเรื่องนี้มันเลยไปแล้วมันเกินเลยไปแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ยืนยันว่าพร้อม อยู่ภายใต้การนำของท่านนายกนะครับอยู่ในการดำเนินการที่ตามปกติแต่ว่าสิ่งที่กำลังยึดถือกันตรงนี้ที่สำคัญซึ่งพูดตรงกันก็คือเรื่องภัยของ ประเทศที่จะมาจากภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ สิ่งที่ได้นายกได้ให้ความมั่นใจไปแล้วว่ายังไงก็ตามเรื่องของ ภัยคุกคามภายนอกหรือเรื่องลุกล้ำการลุกล้ำอธิปไตยของไทยเนี่ยยอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้และพร้อมสนับสนุนกองทัพทุกวิถีทางตอนนี้มันมีสิ่งที่พยายามที่จะสร้างเงื่อนไขนะครับทั้งภายในและภายนอกการสร้างเงื่อนไขภายในก็เป็นกลุ่มที่อยากจะล้มรัฐบาลก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็จริงๆทางภูมิใจไทยที่เขาออกมาเนี่ยมาพูดเรื่องสถานการณ์ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่ารู้กันอยู่แต่ตั้งแต่แรกแล้วในกระบวนการต่างๆในการแก้ปัญหากัมพูชามารู้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพราะนั้นประเด็นนี้ทางกองทัพยังเข้าใจเลยทำไมพรรคภูมิใจไทยไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องปัญหาของเรามันเป็นเรื่องของต่างประเทศที่จะเข้ามากระทบเรานะครับเพราะนั้น ก็ขอความกรุณาในฐานะเคยร่วมงานกันมาดีก็อยากให้ อย่าใช้ประเด็นอย่างนี้แล้วก็เอามาสร้างให้เกิดความไม่สบายใจกันและเกิดความรู้สึกแตกแยกเพราะว่าสิ่งนี้ก็จะไปเข้าทางกับท่านฮุนเซนนะครับหรือทางเข้าทางของกัมพูชาที่เขาอยากจะให้เราอ่อนแอภายในประเทศอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจประเด็นเหล่านี้ด้วยเพราะวันนี้ถ้าเราข้างในเราสามารถเป็นไปได้ตามที่เขาอยากเห็นเนี่ยมันก็จะอ่อนแอแล้วก็จะมีปัญหาได้ในอนาคตเพราะนั้นต้องคำนึงถึงตรงนี้ให้หลักแล้วก็ไม่ให้ภัยคุกคามนี้มา ส่งถึงเราไม่ว่าจะขณะนี้หรือขณะต่อไปข้างหน้า
มั่นใจรัฐบาลเดินหน้าได้โดยพรรคร่วมไม่ปล่อยมือใช่ไหมคะ
ท่านครับ
ก็มีพรรคร่วมปล่อยมือไปแล้วมีพรรคเดียวพรรคภูมิใจไทย
ที่เหลือไม่
ที่เหลือได้พูดคุยกันหรือยังคะ
ท่าน
ก็ไม่มีปัญหาครับพรรคอื่นได้คุยกันได้มีแต่ละส่วนซึ่งเขาก็บอกเราแล้วว่าเขาจะประชุมเพราะว่าก็ต้องในสถานการณ์อย่างนี้เขาก็ต้องประชุม
ท่านครับแต่ว่า
หลายพรรคก็เลยหยิบยกประเด็นเรื่องของอธิปไตยมาพูดด้วยหลายพรรคอะ
ก็ถูกแล้วก็ควรจะต้องพูดเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้อง concern ร่วมกัน
อืม
เพราะเราก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เราก็ยืนยันอยู่แล้ว
ท่านครับแต่หลังจากนี้คือเราก็จะเดินหน้าปรับครม.ต่อในสัดส่วนที่เหลือให้มันครบถ้วนแล้วก็ นำชื่อ
ก็เนี่ยครับยังไง พอเคลียร์เรื่องนี้ให้เข้าใจกันแล้วแล้วก็ให้ทุกส่วนได้เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยก็เรื่องครม.ก็จะเป็นเรื่องหลังจากต่อจากนี้ไป
ครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ถามได้แล้วเรื่องครม.ว่าหลังจากนี้นะ
ครับ
อ๋อ
มาว่ามันก็ไม่ใช่ข่าวที่นั่นแล้วยังไงก็ต้องจัดการจริงๆก็คุยกันแล้วแล้วก็เราคิดว่าเราจะต้องปรับแต่ว่า ในเมื่อเขายังไม่อยากปรับเราขอคุยให้มันชัดเจนเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือเราอยากเห็นนโยบายต่างๆนี่มันสามารถเอาไปปฏิบัติไปดำเนินการให้ได้จริงและกระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงที่จะ deliver นโยบายลงไปถึงประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่ผ่านมามันมีความติดขัดก็ต้องเคลียร์ให้มันจบเท่านั้นเอง
วันนี้ผู้บัญชาการเหล่าทัพได้ให้คำมั่นไหมครับว่าจะไม่รัฐประหาร
แล้ว
ให้คำมั่นครับว่าเป็นทีมเดียวกันภายใต้ การนำของรัฐบาล
เรื่องรัฐประหารได้ให้คำมั่นไหมครับว่าจะไม่ทำ
ให้คำมั่นว่าไม่มีแน่นอนมันว่าเรื่องนี้มันเลยไปแล้วมันเกินเลยไปแล้ว
ครับ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะ
สิ่งที่มีแค่นี้เราจะหาเพิ่มหรือว่าจะแค่นี้พอคะเกินมาไม่
พอครับไม่มีปัญหา
หมายถึงไม่ต้องหาเพิ่มแล้วเหรอคะ
ก็เนี่ยพรรคทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยพอ
มันจะไปได้อีกนานแค่ไหนคะ
ก็ไปได้จนครบวาระครับ
ท่านครับเรา
มั่นใจอย่างนั้นใช่ไหม
มั่นใจ
มั่นใจมันยังไม่มีอะไรที่จะทำให้มันมีปัญหาเนี่ยก็คือจากนี้ไปก็ทำนโยบายให้มันเกิดขึ้นอย่างเป็นจริงแล้วก็ทำให้กลไกมหาดไทยมันสามารถเอานโยบายรัฐบาลลงไปสู่ประชาชนให้ได้ครับ
แม้ว่าจะมีกระแสกดดันข้างนอกอยู่ขนาดนี้
ก็ผมว่าเราอยู่ที่ความเข้าใจแล้วก็ท่านนายกก็ได้พยายามจะชี้แจงแล้วนะครับแล้วก็ได้ขอโทษประชาชนไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่อาจจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อนแล้วก็ท่านก็ขอโทษแล้วก็ได้บอกว่าความปรารถนาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพื่อทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อ ผลประโยชน์ส่วนตัวหรือของครอบครัวนะครับแล้วก็สิ่งที่ฮุนเซนท่านทำเนี่ยท่านก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครเขาทำกันในระหว่างประเทศนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับ
แสดงว่า
ท่านรองครับใน
เชื่อว่ากระแสกดดันให้ท่านนายกลาออกนี่ปลุกไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
คำแถลงของท่านนายกเนี่ยที่บอกว่าต่อสู้กับภัยคุกคามนอกประเทศเนี่ยถือว่าวันนี้เราประกาศศึกกับกัมพูชาแล้วยังฮะ
เราพูดความจริงให้ประชาชนฟังว่าขณะนี้มันมีภัย คุกคามจากภายนอกซึ่งเราก็จะมองตรงนี้เป็นเรื่องหลักมากกว่าในประเทศแล้วก็จะต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้มันจบ
กรณีประชาชนที่ลงถนนอย่างเงี้ยครับที่มีการม็อบอะไรเงี้ยเรากังวลไหมครับว่าจะมาซ้ำรอยกับยุคคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณอะไรเงี้ยครับ
ก็ไม่ได้กังวลนะมีแต่เรื่องต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็จริงๆอย่างคณะนี้ก็อยู่มาทั้งตลอดอยู่แล้ว เย็นวันศุกร์ก็ออกมาพูดอะไรกันอยู่แล้วก็อันนี้ก็เป็นธรรมดาท่านก็ใช้สิทธิ์ในการแสดงไปนะครับแต่ก็ได้กำชับทางตำรวจทางอะไรแล้วว่าก็ให้ใช้ความละมุนละม่อมนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าให้ขอเขาทำตามกฎหมายเท่านั้นเอง